สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแนวทางการติดตามและประเมินผลระบบควบคุมภายในสำหรับปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นแนวทางการจัดทำรายงานการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานถูกต้องและมีประสิทธิภาพในการควบคุมความเสี่ยง ประกอบด้วย 1. คำสั่งคณะกรรมการเป็นปัจจุบัน 2. แบบติดตามค5ส่วนงานย่อย ติดตามกระบวนงานจากแบบค5ส่วนงานย่อยปี 2567 3. ทบทวน flowchart ให้เป็นปัจจุบัน 4. แบบข้อ 4 ส่วนงานย่อย ประเมินให้ครบ 5 องค์ประกอบ 17 หลักการ 5. ตารางวิเคราะห์ความเสี่ยง นำข้อมูลความเสี่ยงจากข้อ 2 3 4 เข้าสู่การวิเคราะห์ 6. แบบข้อ 5 ส่วนงานย่อย นำกระบวนงานจากตารางวิเคราะห์ความเสี่ยง มาจัดทำรายงานการประเมินผลการควบคุมภายใน การจัดทำรายงานการประเมินผลการควบคุมภายใน จะจัดทำเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ จัดส่งรายงานและเอกสารประกอบรายงาน ผ่านหน้าเว็บไซต์ของหน่วยงาน ภายในระยะเวลาที่กรมอนามัยกำหนด ดำเนินการรายงานดังนี้ 2. แบบติดตามปค5ส่วนงานย่อย คือ การรายงานการติดตามความเสี่ยงเดิมในปี 2567 ว่าในปี 2568 กิจกรรมควบคุมความเสี่ยงที่วางไว้สามารถควบคุมความเสี่ยงให้ลดลงหรือหมดไปได้หรือไม่ การจัดทำรายงานให้นำข้อมูลจากแบบปค5ส่วนงานย่อยปี 2567 มาระบุในช่อง 3-7 ให้ระบุข้อมูลเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ในช่อง 8 ให้คณะกรรมการรายงานสถานการณ์ควบคุมว่าดำเนินการแล้วเสร็จ ดำเนินการแล้วแต่ช้ากว่ากำหนด ยังไม่ได้ดำเนินการหรืออยู่ระหว่างดำเนินการควบคุมภายใน พร้อมระบุในช่อง 9 วิธีการติดตาม และสรุปผลว่าสามารถควบคุมความเสี่ยงได้อย่างไร กรณีอยู่ระหว่างดำเนินการให้ระบุถึงสถานการณ์ ปัญหาอุปสรรค และแนวทางการแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อปรับปรุงวิธีการควบคุมให้สามารถควบคุมความเสี่ยงได้ต่อไป 3. ทบทวน flowchart บุคลากรทุกคนในหน่วยงาน จะต้องจัดทำ flowchart การปฏิบัติงาน และทบทวนกระบวนงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสำรวจการควบคุมภายในที่มีอยู่ว่ามีความเพียงพอเหมาะสมหรือไม่ หากการควบคุมภายในไม่เพียงพอ มีความเสี่ยงให้นำความเสี่ยงนั้นเข้าสู่การวิเคราะห์ความเสี่ยงต่อไป 4. แบบปค4ส่วนงานย่อย คือการประเมินความเพียงพอเหมาะสมของการควบคุมภายใน 5 องค์ประกอบ 17 หลักการ ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด และสรุปผลการประเมินนำข้อมูลเข้าสู่การรายงาน ตามแบบปค4ส่วนงานย่อย 5. ตารางวิเคราะห์ความเสี่ยง คือการนำกระบวนงานเข้ามาวิเคราะห์ความเสี่ยง และจัดลำดับ เพื่อให้ทราบว่ากระบวนงานใดมีความเสี่ยงสูง จะต้องให้ความสำคัญและนำมาควบคุมความเสี่ยงเป็นอันดับแรก ข้อมูลที่นำเข้าสู่การประเมินมาจาก flowchart แบบสอบถาม แบบปค4ส่วนงานย่อย และความเสี่ยงที่เหลืออยู่จากแบบติดตามปค5ส่วนงานย่อยเข้าตารางวิเคราะห์ความเสี่ยง นำกระบวนงานที่มีความเสี่ยงเข้าสู่ตาราง ระบุข้อมูลให้ครบถ้วนได้แก่ ชื่อกระบวนงาน วัตถุประสงค์ความเสี่ยง ปัจจัยเสี่ยง และประเมินความเสี่ยง โดยกำหนดเกณฑ์การประเมินโอกาส ผลกระทบ เพื่อให้ทราบคะแนน จัดลำดับความเสี่ยง และนำความเสี่ยงที่สูงเข้าสู่แบบปค5ส่วนงานย่อยต่อไป 6. แบบปค5ส่วนงานย่อย คือแบบรายงานการประเมินผลการควบคุมภายใน โดยนำกระบวนงานที่มีความเสี่ยงสูงจากตารางวิเคราะห์ความเสี่ยงมารายงาน เพื่อประเมินความเสี่ยงและกำหนด วิธีการปรับปรุง ผู้รับผิดชอบ และระยะเวลาแล้วเสร็จ การรายงานในช่อง 1 ให้ระบุชื่อและวัตถุประสงค์ของกระบวนงาน ช่องที่ 2 ระบุความเสี่ยงของกระบวนงานที่เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ ช่อง 3 การควบคุมภายในที่มีอยู่เดิม ช่อง 4 ประเมินการควบคุมภายในที่มีอยู่ ในช่อง 3 ว่ามีความเพียงพอ สามารถควบคุมความเสี่ยงได้หรือไม่ ตอบว่าเพียงพอหรือไม่เพียงพอ กรณีเพียงพอไม่ต้องระบุในช่องที่ 5-7 กรณีไม่เพียงพอในช่อง 5 ระบุความเสี่ยงที่ยังมีอยู่ที่กระทบต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ ช่อง 6 ระบุการปรับปรุงการควบคุมภายในเพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยงตามช่อง 5 เพื่อนำไปปรับปรุง หรือควบคุมความเสี่ยงในปี 2569 และช่อง 7 ระบุผู้รับผิดชอบวันที่จะปรับปรุงแล้วเสร็จ ให้กำหนดระยะเวลาภายในปี 2569 เช่น 30 กันยายน 2569 เป็นต้น ขึ้นอยู่กับความยากง่ายในการปรับปรุง สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่หลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์ ปฏิบัติการควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐ พุทธศักราช 2561